สำหรับ อี พี นี้วันนี้สาพามาเที่ยวเซอร์ไพรส์จริงๆเซอร์ไพรส์อะไรเขาพามาหาเพื่อนจากสกอตแลนด์เพื่อนติตี้เอง โอ้วันนี้แดดดี สาจะพาไปเที่ยวไปไหนล่ะ โอ้ติตี้ไม่รู้เลยสงสัยจะมีเซอร์ไพรส์ Papa where we go
Surprise!
อ๋อฮะเซอร์ไพรส์โอเคเซอร์ไพรส์ก็เซอร์ไพรส์ธรรมดาไม่ค่อยจะมีนะคำเนี้ยเดี๋ยวเราไปดูที่ไหนกันนะ เดี๋ยวเราไว้เติมมันก่อนนะคะ น้ำมันหมดค่ะ น้ำมันแพงอยู่เลยตอนเนี้ย ที่นี่ก็ให้คนเติมน้ำมันกันเองนะคะไม่มีการบริการเติมให้นะคะ ถึงแล้วค่ะเซอร์ไพรส์มาก ยังไม่เคยมาเลย สาบอกว่าโอ้ยเธอที่เนี่ย รู้ไหมเขามีอะไรบ้าง เขามีที่ดูนก เขามีเพื่อนเธอด้วยเดี๋ยวเราไปดูนะมันคืออะไร วันนี้มีแดดค่ะ ดีเชียวแต่มีลมค่ะสี่องศาเองนะ แต่จะหนาวตรงที่ว่าเพราะมีลมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะพาไปดูนก เขาบอกว่ามี มีนกมีนกเขาเป็นนกอะไร ไปดูนกกันค่ะดูนกกันดูดาวนก ข้างหน้าที่เรามองเห็นมันเหมือน เหมือนอะไรเหมือนแอ่งน้ำหรือเปล่า หรือว่ามันออกไปทะเลได้ แต่ที่รู้ๆว่าคนเขาจะมาส่องนกกันที่เนี่ยเยอะเลย สาบอกนะคะ ว่าแต่ว่าเห็นนกแม่น่ะ <laughs> อยากรู้เห็นนกไหมนกอะไรบ้าง Jättefin อ่า นึกว่าอะไร สาบอกจะพามาหาเพื่อน ตีตี้คิดว่าเพื่อนที่ไหน สาว่าตีตี้มีเพื่อนแบบนี้ด้วยนะ เดี๋ยวดูเพื่อนยืนมองตีตี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปใกล้ๆเพื่อนเรากันนะ เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ ฮัลโหล สวัสดี ดูเพื่อนนะความจริงเพื่อนมองเราแล้วนะ สวัสดี สวัสดีไหม เฮ้ เดี๋ยวเราตั้งชื่อเพื่อนกันไหมว่าให้ชื่อเพื่อนว่าอะไร เดี๋ยวคิดก่อนคิดก่อน รู้ละตีตี้จะให้ชื่อเพื่อนว่าอะไร ทองหล่อ ดิวเพื่อนแต่ละตัวมองเรา ทองหล่อมองเรา ทองหล่อเนาะ ให้ชื่อว่าทองหล่อ เฮ้เฮ้ ทองหล่อ หนาวไหมทองหล่อ ทองหล่อหนาวไหม เพื่อนเพื่อนรู้อยากรู้ไหมคะว่า อ่า ที่เอ่ออะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไร จะบอกว่า ตีตี้เรียกว่าควายนะคะ แต่ควาย bison รู้ไหมว่าควาย bison ที่เนี่ย ที่สวีเดนไม่มีนะคะ แต่อันเนี้ยเขานำเข้ามาจากสกอตแลนด์เขานำเข้าเพื่ออะไร ตีตี้ก็อยากรู้เดี๋ยวตีตี้แอบไปถามแฟนก่อน แต่แฟนเขาไม่ชอบออกเสียงในวิดีโอตีตี้นะเขาอาย อืม กินกันอย่างอร่อยอร่อย ควาย bison อันนี้มาจากสกอตแลนด์นะคะ เขาเลี้ยงไว้ทำอะไรล่ะ เขาเลี้ยงเขาเลี้ยงคุณไว้ทำอะไร เขาเลี้ยงไว้เพื่อปรับสมดุลของธรรมชาติ ของที่เนี่ยค่ะ รู้ไหมมันมีอายุกี่ปีละฟาร์มเนี้ย เขาบอกว่าฟาร์มนี้มีอายุสามสิบปีแล้วนะ จริงเหรอ คุยก็ไม่คุยด้วยไปแอบดูเขากันเขาใหญ่มาก เฮ้เฮ้อร่อยไหม เฮ้เฮ้เฮ้ อร่อยไหม ไม่สนใจ มันจะไปแล้วนะ จะไปเดินเที่ยวต่อแล้วนะ ไปแล้วนะ สวัสดีนะ เฮโด เฮโด เฮ้เฮเฮโด ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินต่อนะคะ เดินไปเที่ยวต่อ สาของตีตี้อ่ะไม่เคยหรอกพาเข้าเมืองอ่ะ สาตีตี้จะพาแต่เข้าป่าเดินธรรมชาติอ่ะ ตลอดค่ะ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวพาเข้าเมือง ตีตี้นั่งตากแดดค่ะ อยู่นี่นะ สรรหาร้องหาแต่แดด
Mountain.
What you think?
There will be a lot of wind out there.
Yeah, R P C.
I think we walk around to the football pitch.
โอเค ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินกันต่อ วิวสวยมากที่เนี่ย ไปค่ะ สารนำไปไกลแล้ว เดี๋ยวติตี้วิ่งตาม วิ่งไหวไหมไม่รู้ ไปค่ะ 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 ไกลๆไหมคะ สวยงามค่ะ แอบดูเด็กซ้อมฟุตบอลค่ะ เด็กเล็กๆ โอ้ บ้านนี้เขาเขียวมาก เขียวสุดๆ ไม่คิดจะเจอบ้านสีเขียวขนาดนี้ธรรมดาก็มีอยู่นะสีเขียว แต่ทำไมเขียวจัง เหมือนเขียวเหมือนใบไม้ไหม โอ้โห เขียวจะต้องแอบถ่าย สำหรับ อี พี นี้แค่นี้นะคะ สวัสดีสำหรับการติดตามชมค่ะ ดีใจมากเลยแหละวันเนี้ย วันนี้สาพามาเที่ยว พามาเยี่ยมเพื่อน คิดว่าตอนแรกคิดว่าไม่รู้นะ เธอบอกว่าเซอร์ไพรส์ ปรากฏเซอร์ไพรส์จริงๆ เซอร์ไพรส์อะไร เซอร์ไพรส์พามาเยี่ยมเพื่อน ติตี้มีเพื่อนเป็นควายค่ะ ควายอะไร ควาย bison จากสกอตแลนด์ ฮัลโหล สวัสดี เขาพามาหาเพื่อน เพื่อนติตี้เอง <laughs> ไปละค่ะ เจอกัน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ